อ้าว ทำอะไรกันวะสองคน สมบูรณ์มากๆเลยครับแถวนี้ ดูจากนกกระยางครับตัวใหญ่มาก น้ำดีจริงๆเลย ว่าที่ไหนสมบูรณ์จะมีรังนกกระจาบ กระจาบ นี่ เพียบเลยเห็นไหม ไม่รู้ใครบอกจำไม่ได้แล้ว ที่ไหนสมบูรณ์จะมีรังนกกระจาบว่างั้น น่าจะเกินห้าสิบรัง เป็นนกกระจาบแฟมิลี่ รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายอยู่นี่หมดสงสัย นกกระยางก็ตัวใหญ่มาก โอ้ย หมุนเร็วไปเปล่า นะค่อยๆ เดี๋ยวเวียนหัว ไปดู อากาศท้องนา เมืองสุพรรณครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ นาข้าวเขียวขจี เสียงลมไม่ต้องเป็นห่วงครับ อยู่บนเสาลมพัดตลอดเวลา บรรยากาศดีดี เมืองสุพรรณของเรา ดูถนน สุพรรณ มีบ่อเลยนะบ่อปลาตกปลา ไป พระวัด วัด พระใหญ่ วันนี้อากาศดีครับ ปกติฝนจะตก ทำงานลำบากมากเลย อยู่บนเสาเลยครับ เพิ่ม ห้าจี ห้าจี สัญญาณ แรงและเร็ว ทำงานลำบากมากเลยครับ ถ้าฝนตก วันนี้ฝนไม่ตกครับ เอส ดี ดี แปดห้าสองเก้า มาทำไซต์นี้ก็ เออ ชีวิต ช่างปีนเสา ปีนเสายังไงก็ไม่รวย เอ้ย ดูน้ำดีกว่า นี่ไง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ อันนี้เป็นแค่คลองนะ คลองเลาะน้ำ นู่นแม่น้ำท่าจีนของแท้อยู่นู่น โอเคครับ อุดมสมบูรณ์นี่ ได้น้ำจากแม่น้ำท่าจีนอีก น้ำดีด้วย ปลาน่าจะเยอะเลยครับ แต่เราก็อยู่ทำงานอยู่แต่บนเสา ไม่มีเวลาจะไปตกปลากับเขาเลย เดี๋ยวพาไปดู ฝั่งทางนู้นสิ รอเขาเทสระบบนะครับ ยังมีเวลา ตรงนี้ ถ่ายวิวให้ชม เวลาจะปีนก็จะยากหน่อย ปีนป่ายสไปเดอร์แมนครับ อยู่บนเสา นี่ไง มีแทงน้ำของอบต.บางตะเคียน นี่ครับผมอยู่ที่นี่ นี่ครับบ้านหลังนี้เขาทำมา ปลูก เยอะแยะเลยท่าน้ำมีมีแม่น้ำแอร์เป็นคลองข้างหลัง เลี้ยงปลาในกระชังอีกต่างหาก ทำนาด้วยแล้วก็ ปลูกผักบุ้งด้วยนะครับ นี่ผักบุ้งกำลังงามเลย นี่ครับ ผักบุ้งงามมากเลย เนี่ยเขาปลูกกันอย่างนี้นะครับเนี่ย ปลูกให้มันเกิดก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าปล่อยน้ำออก ระบายน้ำนะครับ ให้กับผักบุ้ง เห็นเขาทำอย่างเงี้ยมาหลายรอบแล้ว นี่ครับ นู่นน่ะดินว่างๆนั่นน่ะแล้วเขาก็ปลูกแล้ว ปล่อยเห็นเขาปล่อยน้ำเข้าปล่อยน้ำออกอยู่นะครับ นี่วัดอะไรนะ วัดใหญ่มากเลย มีโบสถ์ที่งดงามมาก สีเหลือง ลาน หน้าวัดที่จอดรถเยอะ มีสะพานข้ามด้วย ข้ามคลอง ทางขวาเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ แล้วก็มีคลองเลาะ ริมถนนไปอีกทีนึง น้ำก็จะไหลหากัน ทำการเกษตรได้ สบายใจมาก ด้านหลังเป็นยูคาอีกนะครับ นี่ไง หลังยูคาเป็นทุ่งนาเขียวขจี สวยงาม ปีนี้ราคาข้าวน่าจะแพงแน่นอน จากโควิด ข้าวพอข้าวแพงแน่นอนครับ พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ปลูกข้าว เขียวขจีไปหมด เมืองสุพรรณของเรา เมืองไทยของเรา หลายวันแล้วไม่ได้ลงคลิปนะครับ งานเยอะมากเลย ขับผ่านหลายบริษัทเลยครับ ที่เขารับสมัครงานนะครับ เป็นห่วงพี่น้องกลัวไม่มีงานทำกัน เดี๋ยว วันนี้น่าจะได้ แวะมีโอกาสแวะถ่ายให้ชมนะครับ พยายามจะหา บริษัทที่มีเบอร์โทรติดต่อได้ จะได้โทรไปหา สอบถามกันก่อนนะ ชมบรรยากาศ เมืองสุพรรณบุรี กับอาชีพนี้น่าสนใจมากเลย ผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งนะครับ เขาปลูกเยอะขนาดนี้แสดงว่ามีที่ส่งนะครับ ไม่ใช่ปลูกแค่ตรงนี้นะครับ ปลูกเยอะเลยนะครับ นี่อีก นี่นี่แปลงผักบุ้ง ไม่ใช่น้อยๆเลย แสดงว่ามีที่ส่งดีนะครับ แสดงว่าตลาดต้องการมากเลยถึงได้ปลูกเยอะขนาดนี้ครับ หนึ่งแปลง สองแปลง สามแปลงเลย และ ไม่ปลูกข้าวทั้งหมดนะครับ แถมยังปลูกยูคาไว้ นี่ ขายทีนึงนี่หลายแสนเลยเนี่ย ขนาดนี้เนี่ย เสือนอนกินเลย ไม่ต้องดูแลอะไรมาก ปลูกทิ้งเลย สบายสบาย มาให้หายคิดถึงกันนะครับ จะได้ทักทายกันในคอมเมนต์ <laughs> เหงาเหมือนกัน ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปครับ